โยนยาวมาให้เพื่อนเบิร์ดวรพจน์แหมลูกนี้ ลูกนี้
บูรู้มาบูแล้ว
หนึ่งเหลืองครับแหมเจ้ากิติพันธ์ เบอร์สิบสามครับ
အဲကြားရတယ်အနီ ဘဲဆိုတာနော်
ลูกนี้อันตรายครับ
ဘဲဆိုတာထိန်းကစားရတယ်အဝါလေးတွေဟာလေးတွေ
ดูดูดู
ดู
နာဝိုင်း
แพ้สนามครับ
เอาดักไปเลย
ประตูนะครับ
บุญไปนี่น้ำมีทางนี้ทางนี้ วิ่งให้ไววิ่ง
ชัยพลครับโค้ช ต่อไปนะครับกรุณาเลยนะครับ
กู ดูสภาพเขาแย่อย่างเงี้ย
ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าด้วยนะครับ
ผมเจอสภาพผมแล้วต้องลง <laughs>
ขอความกรุณาจริงๆครับ